สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการ ทำการสอนปั้มแชร์แพลตฟอร์ม TikTok นะครับ แชร์ตรงไหนนะครับ แชร์นี้นะครับ ทำยังไงนะครับ มีกี่ขั้นตอนนะครับ มาดูกันเลย อย่างแรกนะครับเข้า Google เลยนะครับ พิมพ์เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด ที เอส นะครับ เว็บไซต์อยู่อันแรกเลยนะครับคลิกเข้าไปเลย อ่ะพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ กรอกชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านได้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะ ให้กรอกชื่อใช้งานอีเมล รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านกันด้วย ถ้ากรอกครบทั้งสี่อย่างนี้แล้วนะครับ ให้ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะ เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะครับ พอสมัครแล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันเลย อ่ะนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ของเรานั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ หมวดหมู่ หมวดหมู่ก็จะมีสี่แพลตฟอร์มหลักๆนะครับ ก็มี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ให้สามารถดูได้เลยนะอันนี้ก็ทำการดูได้เลย อ่ะ ผมก็จะมาปั้มแชร์เนาะ ก็จะไปที่หัวข้อนะครับ เพิ่มแชร์นะครับของ TikTok ด้านล่างนี้นะครับ แต่ก็การบริการนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ มามีหลายอันด้วยกันเลยเนาะ หลายราคาก็สามารถดูกันได้เลยนะครับ ผมก็จะเป็นออเดอร์แรกเลยนะ อ่ะ สี่สามหนึ่งสี่ อันนี้นะครับ อ่า พอคำอธิบายขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยเลย ต่อไปเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ลิงก์ก็ลิงก์โพสต์ของเรานั่นเองนะครับ ผมก็จะเอาโพสต์นี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ copy ลิงก์ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็กดวางได้เลย อ่า ก็มาดูตรงหัวข้อปริมาณกันต่อนะครับ ปริมาณขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยแชร์ สูงสุดอยู่หนึ่งล้านแชร์เลยนะครับ ผมก็ปั๊มขั้นต่ำไปนะครับ หนึ่งร้อยแชร์ ค่าบริการนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็เฉลี่ยประมาณบาทเดียวเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ อันนี้กดสั่งซื้อเลยเลยนะครับ อ่า พอสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการรอแชร์เด้งขึ้นได้เลยนะครับ อ่า อ่า ก็ไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ ก็สี่ห้าขั้นตอนเองเนาะอันนี้ ในระหว่างที่รอนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูประวัติการสั่งซื้อ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะบอกออเดอร์ย้อนหลังของเรานะครับ ว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างเนาะ ก็จะมีรหัสออเดอร์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ว่าตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะ และที่เหลืออยู่นะครับ คือหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ แล้วก็มีบริการบอกเนาะ มีลิงก์ มี อ่า ค่าใช้จ่ายบอกกันเลย อันนี้ อ่ะ หัวข้อถัดไปกันเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นเติมเงินนะครับ เข้าสู่เว็บไซต์เนาะ สแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto นะครับ Perfect Money อ่า เดี๋ยวผมจะสแกน คิว อาร์ Code ให้ดูนะครับ กรอกจำนวนเงินลงไปนะครับ กดเติมเงินได้เลย อ่ะหน้าต่างสแกนขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับให้ทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วจำนวนเงินของคุณนะ ก็จะเด้งด้านขวามือบนตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เนาะ อ่าพอเราได้เงินกันแล้วนะครับ ก็ไปดูการบริการกันต่อเลยนะ อ่าการบริการก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ให้ทุกคนทำการอ่านเอาเองเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่น่าจะมารีวิวตรงนี้ได้หมดนะครับ วันนี้ ก็เอาเป็นว่าหัวข้อไหนนะครับ ถูกใจทุกคนนะครับอ่ะติ๊กดาวด้านซ้ายไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อ่านรายละเอียดด้านขวาได้เลย อ่าก็อ่านให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าอ่านแล้วก็ยังไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะสอบถามแอดมินนะครับอ่าก็จะมีช่องทางติดต่ออยู่นะ ก็เป็นติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะครับ เป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงนะ เป็นช่องทางไลน์นะครับอ่า ไลน์ at เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะครับ ใส่ แอดนำหน้ากันด้วยนะครับ อ่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่สะดวกทางไลน์นะครับ ก็จะมีตัวช่วยเหลือตรงนี้นะ ก็จะเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการตอบทุกคนอยู่นะครับ ให้เขียนหัวเรื่องไปพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วกดส่งตัวได้เลย อ่าไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้า ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลดนะครับ ขอยกเลิกออเดอร์นะครับ ก็สามารถทำรายการกันได้นะ ทั้งในไลน์ทั้งตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ อ่ะหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนก็ง่ายๆเลยนะครับ Copy link ของคุณนะครับ ส่งให้เพื่อนนะครับ อัตราค่าแนะนำนะจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อยอดที่เพื่อนฝากมานะครับ เพื่อนฝากมาเท่าไหร่เราก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นนะ อ่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ตรงเว็บไซต์ก็มารีวิวเพียงเท่านี้ ผมขออนุญาตกลับไปดูแชร์ของผมก่อนนะครับ ว่าเป็นไงบ้างแล้ว ถ้ายังขึ้นศูนย์อยู่งี้ลอง refresh ก่อนสักหนึ่งทีครับ ก็ขึ้นมาหนึ่งแล้วนะครับ อ่า ก็กำลังเพิ่มอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะ รอจนกว่ามันจะเต็มนะครับ และแล้วก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็เป็นหนึ่งร้อยแชร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็รวดเร็วอยู่นะครับ ก็ประมาณ สองสาม นาทีเลยนะอันนี้ ก็รวดเร็วนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากปั๊มแชร์ปั๊มไลค์ปั๊มคอมเมนต์นะครับ หรือว่าปั๊มบันทึกนะครับ ก็สามารถทำรายการกันได้นะครับหัวข้อ TikTok ก็มี อ่าหรือว่าจะปั๊มแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดขายอะไรให้ทุกคนได้เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวผมอ่าก็เข้า Google นะครับอ่าแล้วก็พิมพ์เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะครับ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้ก็จะได้สะดวกหน่อย อ่าสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ